ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาพบกับ Bbambys อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวในลอนดอนกันอีกแล้ว ที่ที่แบมจะพาไปเนี่ยจะบอกว่าแบมเคยไปแล้วนะ แต่ว่าแบมอยากไปอีกมากเลย เพราะว่าที่ Borough Market เนี่ยที่แบมจะไปอะคือมันมีร้านอาหารเยอะมาก แต่ว่าแบมไปกินได้แค่ร้านเดียวเอง ตอนนั้นเพราะว่าเหมือนเวลาไม่เยอะไง ก็เลยแบบแวะ drop ไปกิน แต่คืออาหารอร่อยมาก แล้วก็ที่นั่นเขาจะมี oyster ที่แบบตัวยักษ์ยักษ์แล้วก็เนื้อเด้งๆดึบๆการันตีโดยเพื่อนแบมหลายคนว่ามันดือนะทุกคน แบมก็จะพยายามแบบกินหลายร้านมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือปกติแบมก็ไม่ได้กินเยอะมาก แต่ว่าแบมก็คิดว่าเออถ้าเกิดเราจะไปทั้งทีใช่ปะเราก็ต้องไปลองให้คุ้มนะคะ ถ้าเกิดกินไม่หมดก็เดี๋ยวเก็บกลับมากินด้วย แล้วตอนนี้เราก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นธีมน้องหมี feel แบบว่า cozy เพราะว่าเมื่อวานหิมะตกทุกคน เสียดายมากที่แบมไม่ได้ถ่ายให้ทุกๆคนดูนะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือมันหนาวมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปถ่าย vlog ไง แล้วก็จะบอกว่าระหว่างทางเดินไปทั้งหมดก็จะแบบขาวโพลนเป็น feel London in the snow นะทุกคนมันสวยมากนี่ สวยมาก ตอนนี้ทุกคนเราก็เข้ามาอยู่ใน tube เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลืมบอกไปทุกคนแบมจะไปสถานีลอนดอนบริดจ์นะคะ ซึ่งมันจะนั่งจากของแบมเนี่ยไปแค่ สาม สถานี คือมันใกล้มาก ยี่สิบ กว่านาทีก็ถึงเลย แล้วก็จะแนะนำหน่อยนะคะสำหรับคนที่จะมาอังกฤษในหน้าหนาวก็แนะนำว่า tube นี่คือแบบ the best ทุกคน เพราะว่ามันอุ่นมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่ไม่รู้นะ คือลอนดอนเนี่ยใน tube อะส่วนใหญ่เขาจะไม่มีสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ต มันจะมีได้เฉพาะสำหรับแบบ citizen ที่นี่บางคน British เขาบางคนเขาน่าจะมีแบบ Wi-Fi แต่คือเน็ตที่เราซื้อมาทั่วๆไปอะคือมันจะไม่มี Wi-Fi นะ เข้ามาก็คือเหมือนแบบตัดโลกอินเทอร์เน็ตเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะแบบดูว่าเราจะไปสายไหนอะแบบใช้เน็ตอะเราควรจะยืนดูข้างบนก่อนตรงที่มีเน็ตแล้วค่อยเดินลงมาในสถานีนะคะ ไม่งั้นคือถ้าเกิดลงมาแล้วหลงเนี่ยก็คือต้องเดินขึ้นไปใหม่นะทุกคน มาถึงแล้วทุกคน มันอยู่ข้างในเนี่ยก็คือเดินลงจากบันไดเมื่อกี้ แล้วก็จะเจอเลยตรงนี้ ก็น่ากินทุกคนเบอร์เกอร์ oh my god นี่ทุกคนเราก็มาถึง Borough Market กันแล้วนะคะ คือมันมีให้เข้าไปข้างในอีกเยอะเลยนะ ซึ่งวันนี้แบมบอกเลยว่าแบมก็จะพาทุกคนมาดูแบบวิธีการใช้ชีวิตของคนอังกฤษแบบจุใจเลยทั้งการกิน การช็อป หลายคนก็คงสงสัยนะคะ ว่าการที่เรามาเที่ยวเนี่ยหรือมาเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเตรียมตัวยังไง หรือว่าจะต้องแลกเงินมายังไงนะคะ ถ้าเกิดเราใช้บัตรเครดิตอย่างเดียวเนี่ยก็จะโดนชาร์จนะคะทุกคน แต่ว่าแบมมีเคล็ดลับมาบอกเลยก็คือนี่เลยทุกคนเดบิต ttb all free นะคะ ซึ่งแบมอะพกบัตรบัตรเนี้ยมาตั้งแต่ที่แบมมาเรียนลอนดอนเลยนะ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีแค่บัตรเดียวแต่ว่าคือมันสะดวกมากๆเลยนะทุกคน ที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ยแบมก็จะจ่ายผ่านบัตรนี้เพราะว่ามัน rate ถูกแล้วก็ฟรีค่ารูดด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะไม่บวกค่าแปลงสกุลเงินอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคน เวลาเราจะไปเที่ยวประเทศใกล้ๆเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปแลกเงินให้ยุ่งยากเลยนะคะ เราสามารถพกบัตรนี้ไปได้ทั่วโลกเลยนะทุกคน บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆเหมือนพกร้านแลกเงินไปด้วยเลยค่ะ ทุกคนเขาเอาช็อกโกแลตก้อนใหญ่ๆมาหั่นเป็นแบบชิ้นๆ มันน่ากินมากเลยเหมือนอิฐเลย เดินเข้ามามันจะมีแบบ indoor ด้วยนะคะ เขาจะตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสแบบมีไฟประดับข้างบนน่ารักมาก แล้วก็เดินเข้าไปข้างในตรงนั้นได้อีก แล้วก็ถ้าเกิดจำเป็นขึ้นมาเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้เงินสดใช่ปะทุกคน บัตร ttb all free อันเนี้ยก็สามารถที่จะกดได้จากตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วโลกเลยนะคะ จะชาร์จที่ rate เจ็ดสิบห้า บาทต่อครั้งเท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าแบงก์อื่นมากๆนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าที่ลอนดอนเนี่ยเขาก็แทบไม่ค่อยใช้เงินสดกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ก็คือปังนะคะสำหรับการเอามาใช้ที่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้คือไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี เพราะว่าหิวมากแล้วคือกลิ่นหอมมาจากทุกสารทิศนะทุกคน มาถึงร้านแรกนะคะ ทุกคนที่เราจะกินกันที่เขาจะมีพวกซีฟู้ดทะเลอะไรเงี้ยผัดๆอยู่ในจาน Before.
This is the best paella. It's like free ticket to Spain. You eat this like you go to Spain.
Okay. It works, right?
Wait one second. Hello?
<laughs>
Are you at the bank? Thank you. It works, yeah. Thank you very much.
Thank you.
Take care.
ได้มาแล้วทุกคนแต่เราสั่งแบบ take away นะ เพราะว่ากลัวกินไม่หมด ส่วนสถานีต่อไปก็คือ Oyster ซึ่งเราอยู่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ มันมีหลายชนิดมากเลยทุกคนชักงงแล้วควรสั่งอะไรดี สั่งไปแล้ว เป็นแบบว่าไซส์ medium สี่ตัว แล้วก็ไซส์ใหญ่อีกหนึ่งตัว เขาก็จะแบบหั่นสดๆให้เราดูเลย ทั้งหมด เก้าจุดสาม ปอนด์นะคะ โอเค thank you เนี่ยทุกคนคือมันง่ายมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็สามารถรูดจ่ายแตะจ่ายได้ทุกที่เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะเช็ควงเงินของเรา แล้วก็บริหารการเงินของเราต่างๆเนี่ยผ่านแอป ttb Touch ได้นะคะ ซึ่งจะขึ้นตรงนี้เพราะว่าแบมใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะคะ ซึ่ง rate เนี่ยมันจะเท่ากับหน้าเว็บเลยนะทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแบบรูดไปเนี่ย rate มันจะไม่ตรงกันหรือเปล่านะคะ นี่ทุกคนมาแล้ว oyster ไซส์ใหญ่แบบ ใหญ่มากๆ อันนี้เป็นไซส์ large แล้วก็อันนี้จะเป็นอาหารสเปนที่แบมสั่งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองตัวเล็กก่อน อืม อร่อยมาก มันดุบๆอืม แต่ว่ามันเค็มมากทุกคน อร่อยมาก จะบ้าต้องมาลองจริงๆ อร่อย อันนี้เป็นแบบตัวใหญ่ไซส์ L ใหญ่มาก ฟินมากคำนี้ อร่อยมาก เดี๋ยวมาลองอันนี้กัน อูมามิ เอาคนไทยน่าจะชอบ เพราะมันแบบเข้มข้นมาก เหมือนข้าวผัดชีส กินหมดแล้วเฮ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่งอร่อยมาก ถ้าเกิดใครมาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมากินร้านนี้นะคะ ทุกคนจำชื่อร้านเอาไว้ เดี๋ยวจะขึ้นให้อีกรอบ มันราคาไม่แพงในราคาแค่แบบ สิบ ปอนด์เองนะคะ แล้วก็ขอบอกไว้อีกอย่างนะคะ ว่าถ้าเกิดใครฝากเงินกับ ttb All Free เนี่ย จะได้ประกันอุบัติเหตุฟรี แล้วก็เบิกค่ารักษาฟรีด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าแค่มีบัตร ttb All Free ใบเดียวเนี่ยก็คือสามารถเที่ยวได้คุ้มสุดๆเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีบัตรนี้นะทุกคนสามารถไปเปิดบัญชีได้ที่แอป ttb Touch ได้เลยนะคะ ง่ายมากเลย บัตรก็คือจะส่งตรงมาถึงบ้านเลย ทุกคนกินเสร็จแล้วเพิ่งเห็นว่ามีน้ำจิ้มตรงนู้นด้วยเศร้ามาก อันนี้คือเป็นร้านประจำของแบมกับเพื่อนนะ มันจะเป็น feel แบบว่าไก่ทอด ข้าวหมูแดง เป็นเกี๊ยว เป็นข้าวมันไก่นะคะ แล้วก็จะมีโอวัลตินด้วย Can you say that in the video again? What is it? This one.
<laughs> No worries. So this one here, this is the malted fig. So this one has fig, apple, cranberry,
Yeah.
uh, cinnamon.
Oh, sounds nice.
Yeah.
Okay, thank you.
No problem.
มันอร่อยนะทุกคน มันหวานๆแล้วก็อุ่นๆอ่ะ คือปกติไม่ค่อยกินน้ำผลไม้ที่มันรสชาติอุ่น แล้วเขาเหมือนแบบเอาผลไม้มาสกัดรวมกัน อันนี้ก็จะเป็น ginger lemon แล้วก็ honey นะคะ อันนี้จะเป็น base ที่เป็นเลมอนนะคะ อร่อยจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็หวานน้อยกว่า น่าจะเอาอันนี้ กินแล้วน่าจะอุ่น มือเย็นไปหมดแล้ว สรุปคือเอาอันนี้แทนนะคะ ทุกคนเพราะมันหวานกว่า กินไปกินมานี่มันแบบขมๆตรงปลายอ่ะ ได้แล้ว มีขายน้ำผลไม้เพียบเลย แต่ว่าแบมซื้อแบบนี้มาแล้ว ร้านอาหารสเปนที่เรามาตอนแรกคือแถวยาวไปถึงเนี่ย นอกจากที่แบบจะมีน้ำผลไม้แบบอุ่นแล้วใช่ไหม เขาจะยังมีแบบว่าไวน์อุ่นด้วยนะคะ ซึ่งจะเรียกว่า malted wine นะ ชอบร้านเนี้ยค่ะมีกิมมิคว่าแบบ smell me truffle ก็คือเขาจะเอา truffle เนี่ย มาใส่แต่ละขวดให้เราลองดม แบบเข้าไปดมแล้วเหม็นมากแม่ คือกลิ่นมันแรงมาก แล้วเขาก็จะมีพวก product ที่เป็นของ truffle แต่ละชนิดขายอยู่นะคะ นี่เราเดินทะลุกันมาหน่อยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้เป็นที่ที่เอาไว้ให้คนนั่ง ดูเหมือนแบบนั่งดูอะไรสักอย่างแสดงเลยปะเออ แต่ว่าเขาก็จะมีผูกโบข้างบนด้วยอ่ะถ่ายเมนูให้ดู มี mango sticky rice กับขนมครกด้วยทุกคนอันละห้าปอนด์ ทั้งหมดก็เท่านี้นะคะ ทุกคนแบมกินจนอิ่มไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้อร่อยมาก คือมันคือสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตเฉยๆ ไม่มีอะไรอย่างอื่นปน แต่เราชอบทั้งคู่ไง ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาที่ Borough Market ได้นะ โอ้ยฝนลงหัว ก็สามารถมาที่ Borough Market ได้นะคะ มีอะไรให้เดินอีกเพียบเลย มีอาหารอีกหลายชาติเลย แต่ว่ากระเพาะเราก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ก่อนปิดคลิปไปหิมะตกแล้วนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย